ผลไม้ไทยเนี่ยนะคะมีหลายอย่างที่ ดุ เช่นทุเรียนเนี่ย หนามคมใช่ไม่ทราบว่าใครกินเป็นคนแรกเก่งมากเลยค่ะทำไมจึงรู้ว่าข้างในอร่อยนะคะ แล้วรองลงมาก็คือสละเนี่ยค่ะ สละเนี่ยมีหลายหลายยี่ห้อนะคะแต่ที่อร่อยโด่งดังที่สุดก็คือพันธุ์สุมาลีนะคะอันนี้มาจากชุมพรีค่ะ
ป้าทุนด แกมีเรื่องเล่าเรื่องหนักเรื่องเบา
เดี๋ยวนี้เขา เอ่อพัฒนานะคะการขายนี่ก็ใส่เป็นถุงมีป้ายมีสติ๊กเกอร์บอกราคานะคะ
แกก็เล่ากันไป เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
ราคาก็พอสมควร อันนี้น่าจะกิโลหนึ่ง
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
ร้อยห้าสิบเก้าบาทอะค่ะ
แกมักจะเพ้อ
อร่อยจริง วิธีแกะก็แสนยากนะคะแต่ป้าไม่ละความพยายามค่ะ
มาเล่ากันไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก
มีเทคนิคอยู่นิดเดียวค่ะเอาใส่ตะกร้าขนมจีนขนาดพอเหมาะนะคะแล้วก็เขย่า
หน่อยเป็นไร
น้ำเขาก็จะหลุดทั้งหมด